สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครัวคุณจ๋านะคะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับเมนูของภาคใต้เหมือนเดิมนะคะ เมนูวันนี้ก็คือเมนูผัดใบเหลียงใส่ไข่นะคะ เป็นเมนูที่เป็น signature ของภาคใต้เลยเนาะ นี่นะคะ หน้าตาใบเหลียงของเรานะคะ เป็นผักหาทานได้ในจังหวัด ทางภาคใต้นะคะ อันนี้คือส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมจ๋าจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ อัตราส่วนส่วนผสมนะคะ มาดูวิธีเด็ดใบเหลียงนะคะ ใบเหลียงวันนี้จ๋าได้มาเป็นพันใบใหญ่นะคะ เราเลือกแต่ใบที่อ่อนๆเนาะ ใบที่อ่อนๆนะคะ ใบแก่เราก็คัดทิ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเคี้ยวไม่ออกนะคะ นี่นะคะจ๋าจะเลือกแค่ใบอ่อนๆของเขานะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็ลองดึงดูนะคะ ลองดึงดู เนี่ยเห็นไหม เราจับใบฉีกดูได้นะคะ จ๋าก็จะใช้ไข่ไก่5ฟองค่ะ เราก็ตอกไข่เตรียมมาไว้ก่อนนะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปใส่กระทะ จะได้ลงไปพร้อมกันนะคะ ส่วนกระเทียมจ๋าจะใช้เยอะหน่อยนะคะ วันนี้ก็ ใช้สัก100 กรัมหนึ่งนะคะ เพราะว่า ยิ่งเราใส่เยอะเราเจียวให้หอมนะคะ ผัดของเราก็จะมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปสู่ขั้นตอนวิธีทำค่ะ เอากระทะขึ้นตั้งไฟนะ ใส่น้ำมันให้ร้อน แล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวนะคะ ผัดใบเหลียงของเรานะคะ ถ้าใส่กระเทียมเยอะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้กรอบๆนะคะ ผัดของเราจะหอมหอมหอมมากนะคะ ทานคู่กับน้ำพริกกะปินี่คือแซ่บเลยนะคะ พอกระเทียมของเรา กรอบแล้วนะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปให้เขาสุกเซ็ตตัวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคนนะ พอไข่เราเริ่มเซ็ตตัวก็ค่อยๆพลิกนะคะ พริกไม่ต้องพลิกละเอียดนะคะ ให้ไข่แดงกับไข่ขาวเขาแยกชั้นนะคะ มันจะได้สวยงามนะ ก็ให้เขาแยกกันประมาณนี้นะคะ ให้เขาเซ็ตตัวเรื่อยๆนะคะตอนนี้เซ็ตตัวได้แล้ว เราก็ ผัดรวมกับกระเทียมเลยค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานเลย ผัดใบเหลียงทำไม่ยากนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลย จุดสำคัญของเราอยู่ที่ใบเหลียงนะคะ ใบเหลียงต้องอ่อนนะคะ นี่ของจ๋าก็ได้แล้วนะคะ เราก็ใส่ผัก ใบเหลียงของเราลงไปเลย ใบเหลียงถ้าใครอยากทานนะคะ แนะนำให้สั่งทาง Shopee หรือว่า Lazada นะคะ มีขายนะ แต่ว่าอาจต้องลุ้นหน่อยนะคะ เพราะว่าบางที ผู้ขายอะค่ะ เขาจะส่ง แบบใบแก่มาให้นะคะ ตอนแรกจ๋าก็สั่งทาง Shopee มาเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เขารอบแรกนะคะ เขาส่งใบที่ค่อนข้างแก่มาให้ใช้ไม่ได้นะคะ ก็เลยสั่งใหม่นะคะ เปลี่ยนเจ้าใหม่ก็ได้มาใบอ่อนถูกใจเลยนะคะ รอบนี้ เราก็ปรุงรสลงไปนะคะ ก็มี น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ พอปรุงรสลงไปแล้วนะคะ เราก็ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ จนผักสลดนะ ตอนนี้ก็ผักของเราสลดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานเลย เครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เครื่องปรุงก็เบสพื้นฐานทั่วไปนะคะ ตอนนี้ผักของเราสลดแล้วนะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ โรยพริกไทยลงไปนะคะ พริกไทยจะช่วยทำให้ผัดของเรามีกลิ่นหอม แล้วก็ แต่เวลาทานมีรสเผ็ดแซมนิดๆนะคะ อร่อยสุดยอดมากเลยค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า